สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูพิสมัยเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้ว เรื่องโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูเลยนะคะ วันนี้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อที่สอง นักเรียนดูโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่า กระดาษแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านกว้างยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร มีด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้าง แปด เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีด้านยาวยาวกี่เซนติเมตร เป็นไงคะเด็กๆ อ่านแล้วงงไหมคะ โจทย์ข้อนี้ ยาวมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่า โจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ กระดาษอ่ะเดี๋ยวครูจะขีดให้เลยนะคะ ยาวมาก กระดาษแผ่นหนึ่ง นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านกว้างยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร นี่ค่ะคือโจทย์กำหนดอันแรกเลยนะคะ โจทย์กำหนดให้ บอกว่ากระดาษแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านกว้างยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร โจทย์กำหนดอันแรกนะคะ โจทย์กำหนดที่สองบอกว่ามีด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้าง แปด เซนติเมตร นะคะ นี่คือโจทย์กำหนด อ่าคุณครูขีดเลยไปนิดนึงนะคะ โจทย์กำหนดสองอย่างนะคะ เข้าใจไหมคะเมื่อเราได้โจทย์กำหนดว่าอะไรแล้ว เราจะนำไปเขียนที่ข้างล่างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงก่อนในโจทย์ โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่ากระดาษ แผ่นนี้มีด้านยาวยาวกี่เซนติเมตรนะคะ โจทย์ถามนะคะ เดี๋ยวเราจะตรงนี้ไปวิเคราะห์นะคะ ว่าข้อนี้เป็นวิธีอะไร อ่ะอันนี้ครูเขียนให้ครูเขียนให้นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ที่ครูวงด้วยสีแดงเนี่ยครูลงมาเขียนตรงนี้ เด็กๆก็มาเขียนตามเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่โจทย์ถามคุณครูวงสีน้ำเงินเอามาเขียนตรงนี้เลย เขียนเองนะคะ แล้วข้อนี้การวิเคราะห์โจทย์วางแผน นะคะ การวางวางแผนนักเรียนดูนะคะ อ่ะคุณครูก็ ทำให้นักเรียนดูนะคะ ด้านยาวเขาบอกด้านยาวด้านยาว เห็นไหมคะครูขีดตรงนี้ด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้างไปแปดเซนติเมตร นะคะ ด้านกว้างยาวสิบเอ็ดเซนติเมตรแต่เขาถามว่า กระดาษแผ่นนี้มีด้านยาวยาวกี่เซนติเมตร นะคะ ให้เด็กๆไปคิดเองว่าข้อนี้เป็นวิธีอะไรประโยคสัญลักษณ์เป็นวิธีอะไรเด็กไปคิดเองนะคะ ตรงนี้ว่าเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบ นะคะ ตรงนี้เรียนไปเติมเองนะคะ อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะเห็นไหมคุณครูช่วยเด็กๆเยอะเลยวิธีทำ เด็กๆดูนะตรงวิธีทำกระดาษด้านกว้างยาวคุณครูตัดตรงนี้ไปเยอะเลยนะคะเพราะว่าโจทย์มันยาวมากคุณครูจะไม่ลอกไปหมดคุณครูตัดไปแค่นี้นะคะ โจทย์ตรงตรงตรงที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยยาวมากเอาแค่นี้พอเด็กๆเขียนแค่นี้นะคะเขียนหน่วยเป็นเซนติเมตรด้วย แล้วก็ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างกี่เซนติเมตรเรียนดูที่โจทย์แล้วก็ไปเติม นะคะกระดาษ กระดาษมีด้านยาวยาวกี่เซนติเมตรคิดมาเป็นบวกหรือลบแล้วคิดมาใส่ให้ตรงหลักนะคะ แล้วก็ตอบตรงนี้ ลอกโจทย์ตรงนี้มาด้วยแล้วตอบเป็นเลขไทย นะคะตอบเป็นเลขไทยเขียนให้ตรงหลักนะคะแล้วก็ การตรวจตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบตรงนี้นักเรียนจะเติมอะไรคำตอบเติมอะไรมาเติมตรงนี้ด้วยนะคะ คุณครูทำให้ เกือบหมดแล้วให้เด็กไปฝึกวิเคราะห์ว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือบวกหรือลบแล้วก็ทำมานะคะ ค่ะ เป็นไงคะที่ครูอธิบายมาเข้าใจไหม ถ้าเด็กเข้าใจแล้วนะคะทำส่งคุณครูลงในอัลบั้มให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เก็บสิ่งสิ่งของอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย อย่าลืมทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้างนะคะ วันนี้ หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ
I know you're not mine, it's just my turn. I never wanna look at a house in the garden.